ครับ สวัสดีชาวยูทูบทุกคนนะ ผมจะไถซิ่งน้อง โว้ มาขุดมัน ได้ไปแล้วเที่ยวหนึ่งครับ อีตุ๊กคันนี้ครับ ขนได้ 2 ตัน 9 นะ ใส่แบบเบาๆ ไม่ได้ใส่เยอะนะ ใส่นิดๆ เองใน 2 ตัน 9 ได้เงิน 8,000 กว่าบาท ก็จะเอาให้เที่ยว บ่ายนี้เราจะเอาให้ได้เที่ยวละ 10,000 นะ มันตอนนี้ครับ 3 บาท 20 แล้ว นี่ครับ สภาพหัวมันครับ ไม่ดกไม่ใหญ่แต่ดกครับนี่ นี่ครับ นี่เราก็รีบถอนนะ เพราะมันจะหมดเวลาแล้วครับ หมดเวลาแล้วของมันนี่ครับ ถ้าไว้นานกว่านี้ก็จะเน่าครับ มันแถวนี้ ครับ ถอนไป จะได้ไปลง จะได้ขุดมัน มันหน้าโตครับ โหดีจัดน้อง โหดีจัด ไม่พูดเยอะครับน้องๆ นี่พันธุ์เกษตรศาสตร์นะครับนี่ ก็มีขาดเหลือบ้างนะ แล้วค่อยมาไถเก็บ นี่ครับ หัวมันเทิร์นกันเลยนะครับนี่ มีแต่คนว่าพันธุ์เกษตรศาสตร์หัวไม่ดีครับ ก็ที่ว่าไม่ดีคือพวกคุณไม่ใส่ปุ๋ยนะครับ คุณเร่งแต่ต้นแล้วมันก็ได้แต่ต้นนะ อันนี้คือเรา นี่ครับ ประมาณนี้นะ นี่ครับ ไม่มีรากแซมนะครับนี่ มันนี่ไม่มีรากไม่มีอะไร ปกติมันนี่ ถ้ามันเราไว้นานๆ น่ะ รากมันแซมนะครับ ไอ้รากเล็กๆ มันจะแซมขึ้นมา แล้วก็ทำให้ตัวที่เป็นหัวมันก็จะเน่า สุดจัดเลย น้องสุดจัด ราคาได้ครับ ลงแปลงไม่ต้องไปครับ ขายแถวนี้ก็ได้ครับนี่ ถือว่าแต่ทำมันมาเพิ่งครั้งนี้ครับ มันแพงครับ หัวเทิร์นกันเลยครับนี่ อันนี้ผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรนะ แค่รองพื้นเฉยๆ อะ แล้วก็ยิงแต่ยาฆ่าหญ้าก็จบเลยครับ สุดจัดเลยแหละ อันนี้เกษตรศาสตร์นะครับ เกษตรศาสตร์เป็นพันธุ์ดั้งเดิมครับ เกษตรศาสตร์ก็แท้หรือไม่แท้ก็ไม่รู้นะ น่าจะแท้ หัวมันแดงๆ หัวมันคล้าย 5 นาทีครับ มันพวกนี้ครับ แป้ง 30% แน่นอนครับ ไม่ต้องพูดเยอะครับ ว่าพันธุ์เกษตรศาสตร์นี่ เรื่องแป้งเขาสุดยอดอยู่แล้วครับ บ่ายนี้เราจะเอาให้ได้ 3 ตันนะครับ ไม่ได้ขุดก็ไม่ได้จ้างใครมาครับ พี่น้องพ่อแล้วก็ เท่านี้ครับ เสร็จเลย มันจะยากเวลาตัดต้นครับต้นมันใหญ่ โตใหญ่ แต่ผลผลิตเก็บง่ายครับ ดูครับดูครับดู มีเน่าบ้างเล็กน้อย
อ๋อจ้า
ไม่เกี่ยวเลยเป็นเท่าแก่เขาทำไงก็ได้เด้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วทิ้งนะเจอกันคลิปหน้าครับผม